สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจอยมาชวนทำเกี๊ยวแผ่นหรือบะหมี่ไข่นะคะ ส่วนผสมก็มีตามนี้เลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าร้อยยี่สิบ กรัม เกลือป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ ไข่ไก่ สามฟองได้ทุกเบอร์นะคะ หลังจากนั้นเรามาใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเป็นน้ำเย็นจัดๆนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะคะ อย่าเพิ่งเทใส่ทีเดียวทั้งหมดนะคะ ให้ทยอยใส่ค่ะ ระวังแป้งแฉะด้วยนะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำมันพืชค่ะ ยี่สิบ กรัมนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันพืชอะไรก็ได้ แต่อย่าเป็นน้ำมันปาล์มนะคะ หลังจากนั้นก็นวดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องนวดให้ได้ฟิล์มนะคะ เอาแค่เข้ากัน แล้วก็เอาไปพักไว้แป๊บนึง แล้วค่อยมาตัดแบ่งค่ะ
นี่นะคะ อันนี้เป็นความหนาของแผ่นเกี๊ยวที่คุณจะต้องรีดให้บางนะคะ เห็นความบางไหม จะเห็นลายของแผ่นซิลิโคนเลยนะคะ แล้วความบางนะคะ คือบางประมาณนี้นะ ต้องรีดให้บางประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณหนึ่งมิลนะคะ ดูบางแบบนี้เลยบางเฉียบเลยนะคะ บางจนเห็นลายพื้นที่คุณวางของอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปตัดแบ่งกันเลยค่ะ ระหว่างที่ที่เราจะตัดเราก็ต้องโรยแป้งนวลนะคะ แป้งนวลที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่คุณทำนั่นแหละค่ะ เอามาโรยนะคะ โรยแล้วก็ทา ทาให้ทั่วแผ่น แล้วถึงจะพับนะคะ แล้วก็ตัด นี่นะคะ นะคะ พอเราทาแป้งแล้วเราก็พับนะคะ พับเข้ามา พับทบไปอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆชั้นนะคะ แต่ระหว่างชั้นเราจะต้องโรยแป้งนวลแล้วก็ทาให้ทั่วทั้งแผ่นนะคะ เวลาตัดเนี่ยจะได้ไม่ติดกันนะ แล้วก็พับนะคะ พับขึ้นมา แล้วก็โรยแป้งอีกเหมือนเดิมนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอเราพับได้อย่างนี้นะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดไปนะคะ ตามขนาดที่เราต้องการ อันนี้จะตัดแค่สีนะคะ เพราะชอบแผ่นใหญ่ๆเนาะ อาจจะไม่เสมอกันนะคะ เพราะว่าเราทำเป็นเหมือนกับโฮมเมดนะ ก็จะได้แผ่นประมาณนี้นะคะ บางๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็เป็นแผ่นเกี๊ยวที่จะไปทอดได้ คือต้องรีดให้บาง สำคัญคือต้องรีดให้บางนะคะ ทีนี้เราก็พร้อมทอดแล้ว หรือว่าจะเอาไปทำเป็นขนมจีบก็ได้นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะแผ่นพร้อมใช้งานจะต้องบางแบบนี้เลยนะคะ
หรือจะหั่นเป็นเส้นเล็กๆ ทำเป็นบะหมี่ไข่ก็ได้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วก็จะได้แผ่นเกี๊ยวบางๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็พร้อมที่จะเอาไปทำเป็นเกี๊ยวน้ำ เกี๊ยวทอด หรือว่าทำเป็นขนมจีบนะคะ ทำเป็นขนมจีบก็ได้นะคะ หรือว่าจะทอดให้กรอบๆ แล้วก็ราดด้วยเนย หรือว่านมนะคะ แล้วก็โรยน้ำตาลก็ได้เหมือนกันค่ะ
หวังว่าหลายๆท่านคงจะชอบและนำไปทำทานนะคะ สวัสดีค่ะ